ดาวโชคลาภ ดาวประจำตัวและดาวการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเป็นพระเคราะห์สามดวงในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนี้ โดยที่พระเคราะห์ใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีก็เพิ่งทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งที่มีกำลังสูงสุดในรอบจักรราศีเมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ เป็นการย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีที่ผ่านมาเลยนะครับ และดาวพฤหัสบดีนี้เองสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสินทรัพย์และการเงินหรือการหารายได้ และอีกทางหนึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ หมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เมื่อโคจรอยู่ในเรือนสุภะก็จะหมายถึงเรื่องของความสำเร็จจากสิ่งต่างๆเหล่านั้น อีกจุดหนึ่งดาวมฤตยูที่ยังคงเล็งกับลัคนานะครับ ยังเป็นตัวบ่งบอกให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆเดิมๆ หรือพฤติกรรมแย่ๆ ให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ดวงชะตาจึงมีเกณฑ์มีโอกาสในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต ตามความหมายที่ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนสุภะได้ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายราศีในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนี้ของพระเคราะห์สามดวง นับเริ่มจากดาวอาทิตย์ครับ ที่เคยโคจรกุมอยู่กับดาวศุกร์เป็นพระเคราะห์คู่สมพลอยู่ในเรือนลาภะ ก็จะให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ โชคลาภหรือสิ่งที่ปรารถนาอยู่พอสมควร และหลังจากวันที่ สิบแปด ตุลาคมเวลาตีห้าสิบนาที ดาวอาทิตย์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งนิจ ทำให้กำลังของดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังลง และก็อยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีพิจิกด้วย การย้ายราศีของดาวอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ไปกุมอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวครับ และเป็นดาวเจ้าเรือนอริ หมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน อีกทั้งดาวอาทิตย์กับดาวอังคารก็เป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูกันอีกด้วย ให้ระมัดระวังศัตรูจะปองร้ายนะครับ จะเป็นคนในสายอาชีพเดียวกันหรือเป็นเพื่อนร่วมงานก็ตาม จะมีโอกาสทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิก เสื่อมเสียเกียรติหรือถูกใส่ร้ายให้ความได้ เพราะดาวอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศชื่อเสียง ความมีหน้ามีตาในสังคม เมื่อโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือนอริ จึงทำให้มีโอกาสถูกแทงข้างหลังได้ ลักษณะของงานที่ทำอยู่จะมีปัญหาให้คอยแก้ไขมากขึ้น หรือบางคนที่ทำงานในอาชีพที่ต้องแก้ไขปัญหาหรือให้คำแนะนำปรึกษากับผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ มีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะครับ จะเป็นไปในลักษณะที่ตรงกันข้ามกับคนที่ทำงานแบบปกติ โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน ก็มีเกณฑ์ได้มาแบบฟลุกๆ ด้วยความหมายในด้านที่ดีของเรือนวินาศด้วยนะครับ เพราะดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะกำลังโคจรกุมอยู่กับดาวการงาน คำว่ามรณะกับลาภะในทางโหราศาสตร์ไทย มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภที่ได้มาจากต่างถิ่นต่างที่ หรือคนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารกับทางไกลนะครับ หรือจำเป็นจะต้องมีการจัดส่งสินค้าหรือบริการจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง อีกทั้งดาวพุธที่โคจรกุมอยู่กับดาวการงานยังได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไปถึงดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ หมายถึงเรื่องของการติดต่อมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยนะครับ พระเคราะห์คู่นี้เรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่สมพล เป็นการเสริมกำลังซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดี แต่ขณะเดียวกันดาวแห่งโชคลาภอย่างดาวพุธก็ได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับพระราหูที่โคจรกุมอยู่กับดาวเสาร์เช่นกัน ในด้านนี้ถือว่าเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูกันนะครับ ทำให้ต้องระมัดระวังมีความรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อ หรือรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้ตัวอักษร การสื่อสาร การเจรจาการต่อรองต่างๆนะครับ ถ้าก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ ความสำเร็จก็รอคอยอยู่แน่นอน จนในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ดาวพุธจะได้ทำการโคจรย้ายราศีไปกุมอยู่กับลัคนานะครับ ณ จุดนี้เองยิ่งเป็นความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภมากขึ้นกว่าเดิม ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ดาวแห่งโชคลาภโคจรกุมอยู่กับลัคนา แต่ก็เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ เพราะในปลายเดือนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาที ดาวพุธก็จะได้ทำการโคจรย้ายราศีกลับไปอยู่ที่เดิมในเรือนวินาศ ช่วงที่ดาวพุธซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภกำลังโคจรเดินหน้าและถอยหลังแบบนี้ ทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าเป็นการโคจรค่อนข้างจะวิปริตนะครับ โชคลาภที่ได้มาอาจจะไม่แน่ไม่นอน หรือได้มาก็มีเกณฑ์จะต้องสูญเสียออกไป หรือในทางที่ดีนะครับ คิดว่าจะได้ในจำนวนหนึ่ง แต่อาจจะกลับได้มากกว่านั้นอีก เป็นอะไรที่อาจจะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะต้องพิจารณาจากพื้นชะตากำเนิดร่วมด้วยว่าดาวพุธซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ ณ ขณะที่เกิดโคจรในตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตามีกำลังมากน้อยเพียงใดด้วย แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งเมื่อดาวพุธโคจรกุมอยู่กับลัคนาแบบนี้นะครับ ดาวพุธด้านหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกควรจะต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดี ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ประกอบกันกับช่วงวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวคือดาวอังคารกำลังโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังอยู่ในเรือนวินาศ เรียกว่าเป็นตำแหน่งปรเกษตรนะครับ จะทำให้รู้สึกร่างกายจิตใจค่อนข้างจะอ่อนแอ บางคนก็รู้สึกว่าท้อแท้หมดกำลังใจกับเรื่องบางเรื่อง แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไป ดาวประจำตัวคือดาวอังคารนี้เอง จะได้ทำการโคจรย้ายราศีครับ เป็นการโคจรจากจุดที่อ่อนแรงมากๆ เข้าสู่จุดที่มีกำลังที่เข้มแข็ง คือเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีเลย เมื่อเข้าไปทับกับลัคนาแล้ว ได้ไปเล็งกับพระเกศ ซึ่งถือว่าเป็นพระเคราะห์ที่จะเสริมกำลังของพระเคราะห์ดวงอื่นๆ ซึ่งโคจรมีความสัมพันธ์อย่างเช่นการเล็งกันแบบนี้ อิทธิพลของพระเกศจะทำให้กำลังของดาวอังคารเพิ่มมากขึ้น โดยในทางโหราศาสตร์ไทยดาวอังคารเรียกว่าเป็นพระเคราะห์แห่งความกล้าแข็งขยัน ความคิดความอ่านการกระทำใดๆก็จะมีความคล่องแคล่วรวดเร็วมากขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็มีอยู่ เพราะดาวอังคารเป็นพระเคราะห์แห่งโทสะจริต เมื่อโคจรทับกับลัคนาและมีกำลังมากแบบนี้นะครับ ควรจะระมัดระวังอารมณ์ อะไรก็ตามที่ไม่ได้รวดเร็วอย่างใจนะครับ จะทำให้จิตใจค่อนข้างจะขุ่นมัวและหงุดหงิด มาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักครับ ดาวศุกร์เป็นดาวที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ ตลอดทั้งปักหลังของเดือนตุลาคม ดาวศุกร์ก็โคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังได้ตำแหน่งนิจ และทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวมฤตยู ที่ก็โคจรอยู่ในเรือนแห่งความรักเช่นกัน พร้อมๆกันกับการกุมกับพระเกศซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความวุ่นวายสับสน คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็มีโอกาสที่อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดปัญหาแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งเข้าไปร่วมในการช่วยกันแก้ไขปัญหาได้ ส่วนคนที่กำลังโสดไร้คู่นะครับ มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจได้ เพราะอย่างน้อยๆดาวศุกร์ที่โคจรได้ตำแหน่งนิจ แต่ก็โคจรอยู่ในเรือนลาภะหมายถึงเรื่องของการได้มา แต่ด้วยตำแหน่งนิจนี่เองครับ อาจจะได้คนที่มีคุณวุฒิหรือวัยวุฒิอ่อนกว่าเจ้าชะตา ภาพรวมเกณฑ์ชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกถือว่ายังได้รับคุณประโยชน์จากดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นพระเคราะห์โชคใหญ่ที่กำลังทำมุมตรีโกณร่วมธาตุอยู่ในเรือนสุภะนะครับ อีกทั้งพระเคราะห์คู่มิตรใหญ่อย่างดาวเสาร์และพระราหูก็กำลังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่หมายถึงเรื่องของความมั่นคงของชีวิต ในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเป็นเรือนพันธุนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วย จึงมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ต้องการปล่อยขายปล่อยเช่า หรือแม้กระทั่งคนที่หาทำเลดีๆในการอยู่อาศัยหรือทำมาหากินทำธุรกิจต่างๆนะครับ ก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ดาวประจำตัวโคจรเข้าไปทับกับลัคนา ถือว่าทำให้ดวงชะตาแข็งแกร่ง และทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับพระเคราะห์โชคใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดี ก็จะยิ่งเป็นการหนุนดวงชะตาทำให้โชคลาภวาสนาความสำเร็จต่างๆปรากฏผลชัดเจนมากขึ้น การทำบุญสร้างกุศลที่สามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองอันมีความสัมพันธ์กับพระเคราะห์ที่โคจรย้ายราศีอยู่บนท้องฟ้าในขณะนี้นะครับอาจารย์จะเน้นให้ทำเกี่ยวกับหมวดของดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวนั่นเองเพราะในหมวดนี้นอกจากจะเสริมเรื่องของลัคนาวาสนาประจำตัวแล้วยังไปเสริมเกี่ยวกับเรื่องของดาวพฤหัสบดีที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินคือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะได้ด้วย การทำบุญในหมวดนี้ก็ได้แก่การทำบุญใส่บาตรพระจำนวนแปดรูปซึ่งเป็นกำลังของพระอังคารครับการทำบุญบริจาคอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับโลหะต่างๆเช่นโต๊ะเก้าอี้จานชามช้อนส้อมแก้วน้ำหรือถ้าถวายให้กับพระก็ควรจะเป็นใบมีดโกนหรือมีดโกนจำนวนแปดด้าม คนที่เคยบริจาคโลหิตถึงเวลาอันเหมาะสมมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับหรือจะศึกษาพุทธประวัติในตอนพระปางไสยาสน์ซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระอังคารในทางโหราศาสตร์ไทย และหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางนี้เป็นพุทธานุสติ ส่วนใครที่ต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับสามารถติดต่อทางดร.สุภัคชญาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าถ้าได้สร้างบุญสร้างกุศลครั้งใดตามที่อาจารย์ได้แนะนำไว้แล้ว ก็ควรจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่านอาทิบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเป็นต้นแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้งสามรับรู้รับทราบเป็นพยาน ในการกรวดน้ำนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก เพราะเป็นราศีธาตุน้ำก็จะเป็นสื่อสำคัญในการทำจิตใจให้เกิดความสงบในขณะที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไป แต่ถ้าใครไม่สะดวกส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเรื่องของสถานที่นะครับที่ไม่สามารถกรวดน้ำลงดินได้ก็ใช้วิธีการน้อมจิตน้อมใจคิดถึงคุณงามความดีที่เราได้ทำอันนั้นเมื่อเกิดความสุขเกิดความปิติขึ้นก็เอาอารมณ์นั้นอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลออกไปก็ได้ผลดียิ่งเช่นกัน ในท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ตนเองได้สร้างไว้ให้มาส่งผลพบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ